ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียข่าวแจ้งว่าขีปนาวุธยูเครนบินเข้าไปโจมตีเอสตราคาน ติดทะเลเคสเปียนนะพี่น้องจากยูเครนไปถึงเอสตราคานไม่ต่ำกว่า 1,000 กิโล สถานที่ตรงนี้มันเป็นแหล่งทดสอบอาวุธยุทโธปกรณ์ของรัสเซีย ยูเครน ส่งขีปนาวุธบินเข้าไปโจมตีสถานที่ตรงนี้ ยังไม่มีรายงานพี่น้องว่า โจมตีได้สำเร็จหรือไม่ มันอยู่ไกลพี่น้องการที่จะมีคลิปวิดีโอออกมาเผยแพร่ มันก็เป็นเรื่องยากมากอยู่ เข้าไปติดตามช่องของรัสเซียเขารายงานว่าที่โดเนตได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น 6 ครั้ง อันนี้ชาวบ้านพูดนะ ระเบิดดังขึ้น 6 ครั้ง ส่วนช่องของรัสเซียรายงานว่า โดรน บินเข้าไปโจมตีเบกรอด เคิร์ด โวโรเนตลอนสตอฟ ออสโจลา วอนโกกาด เอสตาคัน ภูมิภาค ซาลาตอฟ ภูมิภาคไบอัน ภูมิภาคคาสโนดา ไปหลายท้องที่นะพี่น้อง นับดูมากกว่า 10 ท้องที่นะ เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ ขีปนาวุธระยะไกล พร้อมทั้งกามิกาเซ่ที่ยูเครนส่งเข้าไปโจมตี สถานที่สำคัญ โดยเฉพาะไอ้ค่ายทหารกับคลังน้ำมัน และก็แหล่งทดสอบอาวุธของรัสเซียรอการยืนยันอย่างละเอียดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง คลิปนี้สวัสดีครับ